อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับพี่นุอยู่ที่ชายแดนไทยลาวนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปเที่ยวกันบัตรประชาชนใบเดียว
ใช่ค่ะใบเดียวก็ไปได้เลย
ความปลอดภัยนะครับก็ใส่ชูชีพก่อนลงเรือนะทุกคน สบายดีแล้วถ้าเข้าพร้อมกันล่ะครับ
ก็ต้องเข้าแบบนี้ค่ะ
ฮะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมมากลางคืนดีกว่ามันจะได้ดูอีกมุมนึงไง อ่ะตอนนี้เรากำลังจะเข้าโรงแรมเหรอครับ
ระวังรถด้วยนะคะ ระวังรถด้วย
อ่าทุกคนตอนนี้นะเราก็มาอยู่ที่หน้าโรงแรมนะครับโรงแรมสีทองใหญ่ๆนะครับนี่ครับโรงแรมห้าดาวแบบหรูหรานะมีรถหรูจอดอยู่ข้างหน้านะครับ นี่เลยข้างในตรงนี้เราจะเอากล้องเข้าไปไม่ได้ถ่ายหรือไม่ได้แล้วคือเลยประตูนี้ห้ามถ่ายแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าข้างในตั้งแต่ชั้นแรกมันจะเป็นคาสิโนใช่ปะเราก็ดูได้เฉยๆ อืม โอเคครับ ไป ก็คอยเช็คแล้วกันอันนี้เขาถ่ายไม่ได้นะครับ โอเคทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาในโรงแรมแล้วนะเมื่อกี้พี่นุก็ไปตรง เล่นเกมมานะครับก็จะหมดไปสามแสน
อันนี้จะพาไปจุดชมวิวนะคะ
สามแสน
ชั้น เอ็ม เอฟ นะคะ อันนี้จะเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ แล้วก็จะจำลองด้านในของดอกงิ้ว แล้วก็เป็นห้องโถงโรงแรมใหญ่ๆเลย อยู่ระหว่างกลางอะค่ะ
อืม
ด้านนอกก็จะเป็นวิวจะเห็นพวกตลาดน้ำ แล้วก็จะเป็นตลาดมืด แล้วก็จะเป็นตึกต่างๆที่อยู่ในเขตนี้ค่ะ ก่อสร้างด้วย
คือเข้ามาเข้ามาในโรงแรมเขาแบบหรูหราหมดเลยเนาะเป็นสีทองหมดเลย อันนี้ถ่ายได้นะครับ
ใช้ได้ค่ะถ่ายเลย นี่นะคะ ระวังทางต่างระดับด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
เดี๋ยวจะเป็นหล่อลื่น อ่า ด้านบนตรงนี้ค่ะ จำลองด้านในของดอกงิ้วยาวลงมานะคะ ตั้งแต่ชั้นบนหัวเราจะเป็นห้องพักทั้งหมดเลย
อืม
อันนี้ก็จะจัดพวกแสดงภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เยอะแยะนะคะ ดูได้นะคะ
ไปครับ ถ้าเราไม่มากับทัวร์เราอาจจะเออเออหน่อยนะ เพราะว่า
<laughs> อาจจะหลงนะคะ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยเป็นวงกลม
เฮ้ยถ้าไม่มาอืมเพราะว่ามันใหญ่เมืองก็ใหญ่
ลิฟต์มีหลายตัว
เข้ามาในโรงแรมก็ใหญ่ นี่อนาคตเขานี่มันเขาจะสร้างแบบดูไบเลยนะ
ใช่ค่ะ จะเน้นตึกเยอะๆ
ตึกสูงสูง อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างตึกอะค่ะ อ้อม อ้อมโรงแรมนี้ไว้เลย แบบว่าให้แบบปิด
โห
ปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนให้โรงแรมนี้อยู่ตรง
จากที่เราทานอาหารอยู่ฝั่งไทยเราเห็นไฟตรงตึกนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะไม่ให้เห็นละ
อืม
จะทำตึก ตึก
ว้าว ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห แดดร้อนมากเลยทุกคน แดดแดดร้อนมากเลยทุกคน <laughs> อันนี้ก็มาที่ระเบียงชมวิวของโรงแรมนะฮะนี่ โรงแรมสูงนะ โอ้โห สีทองระยิบระยับเลย
เนี่ยค่ะที่เราเห็นเมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะที่เราไปถ่ายโซนด้านหน้าตรงนู้นเนาะแต่นี้เราอยู่อยู่ด้านบนด้านหลังของโรงเนี่ยค่ะตลาดน้ำเนี่ยด้านหลังเต็นท์สีสีน่าจะเป็นตลาดกลางคืนนะคะที่เราเห็นยาวไปถึงนู่น
อ่ะ อืม อ๋อ นู่นนะหลังคานะ
สีน้ำตาลนู่นเลย ใช่ค่ะ ร้านเยอะมากเลยนะคะมีมากกว่าสองร้อยกว่าร้าน
อืม
แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นวิวของแม่น้ำโขงค่ะ
น่าเราไปดูแม่น้ำโขง
ที่เราล่องเรือมาเมื่อกี้เราจะเห็นตรงมงกุฎด้านหน้าตรงนี้
อ๋อ มงกุฎที่บอกว่าเป็นอาคารเก่า
ใช่ค่ะ
ของนายทุนเก่า อืม นี่วิวแม่น้ำโขงมองกลับไปที่ประเทศไทย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะ ออกมาชมวิว ตอนเช้าเช้าอ่ะน่าจะอากาศดีแต่ว่าเรามาก็เที่ยงเที่ยงแล้วไง ทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็เมื่อกี้ไปดูระเบียงมาแล้วเนี่ยก็เราก็จะไป ทานอาหารกันต่อ
อันนี้จะเป็นชั้น สี่ เอฟ นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่ทานอาหารเสร็จใช่ไหมคะลงไปก็คือกด
ไหน
หนึ่ง เอฟ ตรงนี้แล้วมันจะมีโซฟาตรงเมื่อกี้ค่ะที่นั่งรอเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็คือเดี๋ยวหนูไปรออยู่ตรงนู้นนะคะ
เอาถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วใช่ไหมไป
เพราะว่ามันอยู่ ข้างล่าง อันนี้ห้องอาหารเขาจะเปิดเป็นเวลานะคะ
อันนี้คือเรากำลังจะมากินอาหาร
ถ้าเรามาหลังจากเนี่ยแบบว่าเวลาบ่ายโมงเนี่ยก็ไม่มีอาหารละต้องรอเซตใหม่ก็คือรอทานอีกทีก็คือห้าโมงเย็นเลย ถ้าเป็นตอนเช้าจะเป็นเซตอาหารเช้าค่ะ
โอ้โห เพียบพร้อม
ในคราวนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็จะมีน้ำอยู่ทางนี้นะคะ
อ๋อ เป็นบุฟเฟ่
อันนี้ก็เป็นพวกเบเกอรี่ใช่ค่ะสามารถทานได้ทุกอย่าง
อ๋อเป็นเหมือนบุฟเฟ่เช้าของโรงแรมอ่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีอาหารญี่ปุ่น ก็คือสามารถทานได้นะคะทานได้ทุกอย่างเลยในนี้จะมีอาหารมากกว่าร้อยร้อยกว่าอย่าง
โอเค ก็คือ ของโรงแรมหรูนะ
เขาจะแบบว่าเปลี่ยนเซตเรื่อยๆค่ะเขาจะไม่ทำอาหารซ้ำเดิมมา
อู้ อืมอืม
เพิ่ม สมมติอย่างนี้หมดก็อาจจะแบบ
ทั้งวันนะนะ อู้นะ
ไม่ค่ะถึงแค่บ่ายโมง
อ๋อ ที่บอกเวลานะ อุ้ยนี่น่ากินมาก ก็ถ้าใครอยากจะกินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยก็คืออาหารแบบเยอะมากนะ ผมมีเลือกแบบหลากหลายแบบคือแบบเยอะเยอะมากเลยครับนุ่น โรงแรมหรูโรงแรมใหญ่เลยแหละเขาก็จะมีบุฟเฟ่อยู่แล้วไง อ่า วันนี้เป็นก็โรงแรมห้าดาวด้วยเนาะ โอ้โห ใครมานอนนี่มาพักนี่ก็จะแบบว่า เอออยากกินอะไรนี่แบบกินไม่หมดอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่นุน่าจะ เลือกอะไรกินสักอย่างนะครับตรงนี้เอ้ยอันนี้ หม่าล่าปะ
ใช่ค่ะหม่าล่าชาบู อันนี้เป็นน้ำแบบจืดๆอันนู้นจะเป็นพริกเลย
เฮ้ย โอ้
ก็คือต้มแบบนั้นนะคะ
ก็คือเป็น feel แบบว่าอาหารโรงแรมอ่ะ
อาหารจีน
อ่า โอเคครับทุกคนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็กินอาหารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นหนึ่ง F โอเค
ชั้นหนึ่ง F
หม่าล่าแบบน้ำซุปแบบน่ากินมาก นะครับเราก็เลือก เลือกไม้ใส่จาน สวัสดีครับ สบายดี
สบายดี ผมเวไทย
เป็นคนลาวป่ะ
我是缅马。
เมียนมาอ๋อมิงกะลาบา <laughs> โอเค เอา เอาอย่างละเอาอย่างละไม้แล้วกัน อืม เอาแบบเผ็ดๆเลยเราอะ ใส่นี่เหรอต้องจะถามซะหน่อย เนี่ย จริงๆพวกนี้เขาแค่จุ่มๆนิดหน่อยอะเนาะ แต่ว่าเนื้ออาจจะต้องนานหน่อยน้ำมันก็เดือดๆอยู่ ว้าว โอเค พี่ว่าเดี๋ยวเราเลือกเลือกแล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะทีเดียวเลย ก็เดี๋ยวนี้พี่นุก็จะกิน แล้วครับ ได้อะไรกันมา สาวๆอู้ น่ากินมาก พี่พี่พี่อยากกินทุกอย่างเลยแต่กลัวกินไม่หมด เอาเต็มที่เลย
วันอื่นไงคะ
ฮะ
มาวันอื่นสิ
เนี่ยเดี๋ยว
ไอ้ที่เขาบอกว่าแพ็กเกจ
เราต้องมากลางคืนเออ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลองชิมกันสักหน่อยว่ารสชาติที่โรงแรม ระดับห้าดาวเนี่ยจะเป็นยังไงอย่างแรกที่เห็นแล้วอยากกินเลยคือกุ้งเว้ย นี่ครับ อื้อหือ อือหือ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่นุกับทีมงานนะก็จะขอ ทานอาหารกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยต่อต่อไปก็จะเป็นช่วงของการช้อปปิ้งละก็คือจะพาไปทั้งในห้างสรรพสินค้าแล้วก็ไปตลาดของลาวด้วยคือตั้งแต่ข้ามมาเนี่ยเราเจอแต่บรรยากาศจีนๆนะเรายังไม่ได้เจอบรรยากาศลาวแต่เราอยู่ในประเทศลาวนะโอเคก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูห้างจีนในประเทศลาวกันครับผม โอเคปะ ว้าวอ๋อมันเป็นห้าง
ค่ะใช่อันนี้จะเป็นของ
สรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ต ก็คือห้างจีนนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นสินค้าจีน มีอย่างนี้ไหมฮะขนมจีน
ขนมจีนมีค่ะเนี่ยขนมจีนหมดเลย
ใช่ ไม่ที่เป็นเส้น
อ๋อ
แล้วลองสั่งไทย
อันนั้นมันกลับมาทำแทน
เฮ้ยทางเหนือเขาเรียกขนมเส้นแล้วป่ะ
ขนมเส้น
ค่ะขนมเส้น
แนะนำหน่อยอะไรอะไรอร่อย
ร้อยห้าอันนี้กิโล
ขายเป็นกิโลเหรอ
อันนี้ครึ่งกิโลร้อยห้าสิบบาท
ค่ะขายเป็น ช่าง
ครึ่งกิโลละห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
เลือกได้หมดทุกอย่าง
ก็คือเอาค้าได้แล้วก็ไปชั่ง
อ๋อคะได้
ใช่ค่ะราคามันจะติดอยู่เป็นจุดนะคะบางอันก็ไม่เท่ากันอย่างที่นู่นก็สิบหกหยวน
อ๋อ
ครึ่งกิโล คือกลับดูแตกต่างได้
คือเขาขายแบบเป็นครึ่งกิโลผสมกันรวมกันไป
ใช่ค่ะ ใช่หยิบรวมได้เลย
เออดีว่ะ โอเคเดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ครับ
อันนี้ก็จะแปลกหน่อยค่ะเป็นตีน ตีนไก่
ฮะ
<laughs> เนื้อค่ะตีน
ตีนไก่ โอ้ยนี่ เฮ้ยแต่แบบว่า ใส่แพ็กเกจ ดูดีนะ
อันนี้สามารถฉีกแล้วก็ทานได้เลยนะคะไม่ต้องเอาไป ปรุงละ
อ่า
หรือว่าจะไปฉีกทำเป็นต้มแซ่บก็มี
ไม่มีทั้ง อันนี้เลจีนนะแล้วก็ นี่ก็มีของไทยเข้ามาด้วยนะ อันนี้ก็เหมือน พี่ลูกก็เข้ามาให้เห็นนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นแบบไหนไงคือมีห้างมีอะไรเหมือนเป็นเมืองใหญ่ๆในของไทยทั่วไปเลยนะครับใช่ฟักทองลูกแบบยาวๆอ่ะ อืม
โหนี่มัน
ของประเทศจีนเขาจะมีอะไรที่แบบ เอ่อที่มัน ที่เราไม่เคยเห็นนะ อ่ามาม่าแบบบะหมี่จีน มาม่าจีน นะครับ ก็มีหลากหลายเหมือนเราก็เข้ามาให้รู้แหละว่าเออห้างสรรพสินค้าแบบสไตล์จีนๆอ่ะเขามีอะไรขายบ้าง นะ หรือว่าดูภาพรวมของที่นี่ว่าคนที่เนี่ยเขาซื้อของหรือเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ที่ เมืองคิงโรมัน เดี๋ยวเราอาจจะซื้ออะไร ขนมอะไรไปกินกันไป อ่านี่นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเนาะ อ๋อติดราคาเลยเหรอ ฟิงเอามาหนึ่งขีดเองเหรอ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ อันนี้แปดหยวนนี่หกหยวน ของพี่สิบห้าหยวนนะ เอามา
เดี๋ยวก็เอาไปส่งเขากดรอ
จ่ายตังค์
ค่ะไปตรงนั้นได้เลยค่ะ
นี่เลยปะ โอเค
ถ้าเป็นตะกร้ามันน่าจะเป็น
เรา เราตะกร้าขึ้นไปเลยไม่ได้หรอ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าไหร่
เอาเงินเราตอนนั้นน่ะ
ฮะ
ยังเหลือไม่ใช่
เออไม่ได้เอามา เหลือปะวะ
ไม่เตรียมพร้อมเลยอ่ะเหลือสิคะ
อยู่ไหนก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเราหมดเท่าไหร่ แสนหนึ่งแล้วว่ะ
ไม่ใช่ของเราเอาเหรอ
เมื่อกี้แสนหนึ่งเขาคิดเป็นเงิน เนี่ย
ลาว เราจะสุดที่กี่แสน
ดูว่าเราจะช้อปปิ้งที่ห้างจีน กี่แสนครับ สามแสนแล้วนะ
คิดว่าสามแสนแหละ
อ่า
百零八
ฮะ
一百零八块，一百零八块。
เป็นภาษาจีนปะ
อีป๋า
อ้าว
อีหนึ่ง
อี หนึ่ง
แปดป๋าหนึ่งแปด
หนึ่งร้อยแปด
แปดเท่าไหร่อ่ะ
หยวนเหรอ
元。
เราจ่ายเป็นเงินไทย เงินไทยเขาคิดเป็นไทยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แป๊บ
ตี
ไทยบาท
นึงนะคะ
เป็นไทย
เดี๋ยวเขาจะตีเป็นเลขออกมา
อ่า
五百一十六。
หกร้อยกว่าเลยค่ะ
ห้าร้อยป่ะ
ห้าร้อยใช่ใช่
ห้าร้อยสิบห้า
ห้าร้อยสิบห้าบาท
อ่าโอเคแต่เขาจะทอนเป็นหยวนเหรออ่า
เดี๋ยวไปจ่ายที่ตลาดดอนซาวก็ได้ค่ะ
ใช่เดี๋ยวไปตอนซาวต่อ ก็คือถ้าเราจ่ายเงินไทยอ่ะเขาจะทอนเป็นเงินหยวนอืม ทอนมาร้อยสองหยวน
ใช่ ก็คือห้าร้อย
ก็ห้าร้อยไงคะห้าร้อยกว่าบาท
อ่า โอเค thank you เสียเสีย
谢谢。
โอเคได้เยอะเลยไหนดูดิ โอเค ก็ได้ช้อปปิ้งเพราะว่ามันก็เหมือน feel เรามาเที่ยวแล้วก็ช้อปปิ้งก่อนกลับแต่เดี๋ยวเราจะไปตลาดของ คนลาวบ้างนะครับอันนี้ก็มาห้างจีนละ ไป เราก็เอาเงินมาใช้หลังจากที่เราก็ในในนั้นเราก็ใช้ไปหลายแสนนะ
เสียด้วยนะ
เสียหมดเลยนะ ภูมิใจไหม อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เรามา
ค่ะ อันนี้จะเป็นจุดที่สี่ จุดที่ห้าก็คือจะเป็นตลาดดอนซาว ที่เราเดินขับผ่านมาเมื่อกี้ค่ะ
อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะเป็นสวนสาธารณะ
สวนต้นงิ้วค่ะ จะมีเทพ ธิดาด้านใน นอนอยู่สระแม่เหล็ก
อ๋อ ก็คือ ก็คือเหมือนสวนเดินเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ คล้ายๆกับสวนสาธารณะ
สวนกลางเมืองอ่ะ
ใช่แต่ว่าถ้ามาช่วงเทศเทศกาลใช่ค่ะท่านละห้าสิบบาท
อืม มีค่าเข้าด้วยเหรอ อ๋อ
อันนี้มันจะอยู่ในทัวร์หมดแล้วค่ะ
ต่อไปเราก็แบบเข้าไปในสวนนะเนาะจริงๆมันมีค่าเข้านะแต่ว่าในทัวร์ก็คิดมาแล้ว
ใช่ค่ะนี่จะรวมถ้าอยากมาเที่ยวช่วงเทศกาลดอกงิ้วบานแนะนำมาช่วงสิ้นเดือนมกราจะเข้ากุมภาค่ะ อันนี้จะแดงทั้งเกาะเลย
ถ้าเกิดว่ามาประมาณมกรา
ใช่ สิ้นเดือนมกรา มันจะเป็นเทศกาลดอกงิ้วบานค่ะ
มันจะแดง เป็นเทศกาลดอกงิ้วบาน่
ใช
มาทุกคนที่เห็นนี่ต้นงิ้วนะแต่ว่าหนามมันไม่มีแล้วเพราะว่าเขาปีนกันจนมันแบบไม่มีหนามแล้ว
<laughs>
ใช่ไหม ก็เขาบอกอะเมื่อกี้
ใช่
คนชื่อต่ายอะ
เขาขูดหมดแล้วค่ะเนี่ย
นี่เวลามีงานก็อาจจะมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีงาน มีเวทีตรงนี้แล้วก็มีตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง
อันนี้ชื่อเทพีเลยนะครับ
เทพธิดาดอกงิ้วค่ะ
อ๋อ
คนนอนนอนอยู่แล้วก็โอบกอดต้นงิ้วไว้อะค่ะ ตรงมือเขาอะค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อ ใช่ใช่เทพธิดาดอกงิ้ว เอาจริงๆถ้าถ้าตอนที่มันมีเป็นดอกสีส้มๆก็น่าจะสวย
ใช่สวยมากค่ะ แต่ว่าคนลาวเขาจะไม่นิยมทานนะคะ ส่วนมากเขาจะมาเก็บแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ส่ง ขาย
ที่ว่าไปทำน้ำเงี้ยวอ่ะ
ใช่ เขาบอกเอาไปเอาไปทอดก็อร่อยนะคะ
ทางเชียง ทางเชียงรายนี่เยอะ
ใช่
เชียงรายเชียงใหม่ หลังจากที่เราไปเดินที่สวนสาธารณะมานะก็เป็นสวนสาธารณะที่แบบว่าทำแบบเอาไว้จัดกิจกรรมนะครับเห็นมีเวทีหรือว่าที่จัดกิจกรรมงาน หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแบบว่าที่ร้านร้านที่ขายของที่ระลึกนะ ก่อนเราจะข้ามกลับไปที่ ประเทศไทยนะครับก็จะมีน้ำหอมเสื้อผ้าก็มี
ใช่ส่วนมากตรงนี้มันจะเป็นพวกเบียร์พวกเหล้าดองงูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยงูคาบแมงป่อง
โอ้ เบียร์ลาว
มันมีหลายรสชาติถ้าอันนี้ก็จะผสม
อ่าไหนอร่อยไหนอร่อย
อันไหนอร่อยน่าจะเป็นเบียร์ดำนะคะ
ไป อ่ามาดูภาพรวมของตลาดนะครับ
ไม่ใช่ Chinese ไม่ใช่พม่า
แพงไหม ถ้าเท่าที่เคยซื้อ
ตัวละแปดร้อย ประมาณแปดร้อยค่ะ แต่ว่าลองจับผ้าได้ใช่
แปดร้อยบาทอะ แปดร้อยบาทแต่ผ้ามันจะดีใช่ไหม
ใช่แต่ผ้าดีนะคะหนูมีตัวหนึ่งแบบว่าไม่ย้วยเลย
อ๋อคือมันจะเป็นเกรด
ใช่ค่ะ
เกรดแบบดีๆ
ผ้ามันจะหนา
อย่างเงี้ยคือตัวแปดร้อยเหรอ
ใช่
อ๋อ
ถ้าเอาเยอะก็ลดได้ประมาณหกร้อย
ผมไม่รู้จะทักเข้าภาษาอะไรเลย เพราะว่ามีทั้ง
ภาษาจีน
คนจีนคน ลาวคนพม่าอ่า โอเค
อันนี้ก็จะเป็นร้านเฟอ อาหารคือพวกส้มตำพวกเฝอข้าว
เฝอเขามีเมนูตรงไหนไหมครับ เขาไม่มีหรอ
เมนูอยู่บนนู้นค่ะ
อ๋อนี่
ค่ะ
อันนี้จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีอาหารตามสั่งด้วย
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารท้องถิ่นลาวเรามาลอง
ดูส้มตำ
แบบอาหารแบบลาวอันนี้กำลังทำอะไรครับ ตำลาว ถ้าผมมาประเทศลาวผมต้องกินเมนูอะไรครับ เอาแบบประเทศไทยไม่มีได้ไหมครับ แนะนำหน่อยครับ
ข้าวซอยลาว ข้าวซอย
ข้าวซอยลาวเหรอครับ เอามาข้าวซอยลาวครับจัดให้ผมหน่อยครับ ได้ไหม เอาลองข้าวซอยลาว อันนี้กำลังจะทำให้พี่ใช่ไหม อ่ะ ฟังรู้เรื่อง พี่สั่งอะไรนะ
ข้าวซอยลาว
เมื่อกี้เนี่ย นะข้าวซอยลาวอ่า เอาข้าวซอยบ้านเราจะใส่เส้นสีเหลืองนะที่
จ้ะอันนี้ข้าวซอยลาวจ้ะไม่ใส่ให้ไผ่
อ่า ถ้าข้าวซอยไทยจะเป็นสีเหลืองนะ
จ้ะอันนี้ข้าวซอยลาว
อ่าข้าวซอยลาวใส่อะไรบ้างครับใส่เส้นใส่ถั่วงอก
น้ำคั่วข้าวซอย
น้ำคั่วข้าวซอย แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ผักชี มา พี่ขายอยู่ตลาดดอนซาวเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงถึงหกโมงเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
เย็น อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้ว
อ่าเอาเอา เอาตรงนู้นกันสว่างสว่างเลยครับ อ่า คนข้าวซอยลาว มีมีไปขายฝั่งนู้นปะ
อืมถ้าอย่างฝั่งนู้นมันจะเป็นข้าวซอยน้ำคั่ว
ที่เชียงราย อ่า
มีอยู่ที่สามเหลี่ยม
ข้าวซอยน้ำคั่ว
ใช่
มีตรงสามเหลี่ยม
ใช่มีค่ะตรงพระใหญ่
มันคล้ายๆแบบนี้ไหม
คล้ายๆค่ะ
พอคนๆไปปุ๊บก็คือ feel ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แต่เดี๋ยวดูรสชาติว่าเหมือนเปล่า นะข้าวซอยลาว กี่บาทครับเนี่ยจานนี้ ครับ เจ็ดสิบ อืม ถ้าจะไม่ปรุงก็ได้นะเออมันก็เข้มข้นแล้วอะ แบบว่า ก็แล้วแต่คนนะแต่มันจะเป็นน้ำมันจะเป็น feel แกงอะ ก็คือหมูอะไรมันจะอยู่ในไอ้เครื่องที่เขาตักใส่ทีหลังอะ อืม ใช่ก็มาพร้อมเลยเหมือนปรุงมาแล้วแล้วเขาก็เอาเส้นลวกใส่ถั่วงอก นะครับ นี่เส้นก็จะเป็นแบนๆแบบนี้ นะครับ อืม อร่อยอร่อยใครที่มาเที่ยวนะ ก็ ลองแวะมาชิมได้อยู่ที่ตลาดดอนซาว อ่า อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เที่ยวที่ คิงโรมันนะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับไทยนะครับเรือแล้วก็มารับและใช้เวลาประมาณ ก็ สามสี่ ชั่วโมงที่เขาบอกเนาะใช่ แล้วก็ ดีนะเดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปกันที่ฝั่งไทยแล้วกันตอนนี้ก็คือเรือเราก็มารับแล้วนะครับ เอาจริงตรงนี้เป็นช่องแบบ วี ไอ พี เลยนะ คือเพราะปกติอ่ะ คือมันต้องไปทำเรื่องเข้าประเทศอะไรแบบวุ่นวายอ่ะเออ ใช่ไหมที่เราไปเองตอนนั้นที่เราไปทางหนองคาย คืออันนี้มันแบบทัวร์เขาเคลียร์แบบ เคลียร์แบบโล่งหมดอะ
ไม่ก็เป็นประเทศเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ เศรษฐกิจพิเศษ
แต่ว่าไปตรงนู้นมันก็ต้องเข้าอยู่ดีนะมันก็ต้องใช้เอกสารเท่าที่พี่ดูรีวิวไม่เคยมีช่องทางไหนที่สะดวกขนาดนี้นะ เอาบัตรประชาชนเราไปปุ๊บก็เข้าได้เลย <laughs> โอเคเรือมารับแล้ว อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงฝั่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็สนุกมากนะครับไปกับ Apple Trip นะครับก็ถ้าใครอยากไปเที่ยวฝั่งประเทศลาวเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างพี่นุนะก็มาได้ตรง
ค่ะ
Apple Trip นะตรงนี้
Apple ใช่ค่ะ
จุดบริการ
นะ
ติด
ตรงสามเหลี่ยมทองคำ
อ่าขอข้อมูลติดต่อให้ขายของนิดนึง
เอ้ย
ติดต่อที่ Apple Trip เบอร์อะไรครับ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะหนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
จะมีเพจไหม Facebook มี
มีค่ะบริษัทนำเที่ยวลุ่มแม่น้ำโขงคิงโรมันค่ะ Apple Trip
อ่าเดี๋ยวเราใส่ข้อมูลไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากครับไกด์แบบว่า enjoy มากนะครับมีหลังกล้องนะที่เราไม่ได้ถ่ายลงนะ
มุก
อ่าโอเคขอบคุณแล้วขอบคุณมากครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับก็มาเชียงแสนเชียงรายแล้วก็ข้ามไปประเทศลาวด้วยสนุกมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ทุกคนนะครับแล้วก็คนที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ